สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกๆท่านนะครับ เที่ยงนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวทองสองโตนะครับมาอยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับพี่น้องมือนี้ครับพ่อจ่อยมีงัวทองนะครับมาฝากพี่น้องทั้งหมดสองโตนะครับต่อหน้าพี่น้องนี่พี่น้องตันๆอ้วนๆเลยนะครับ อ่าของงัวพ่อจ่อยครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอ่าเดี๋ยวเบิ่งทีละตัวน้ำกันเด้อพี่น้องนะครับทองหาเดือนกว่ากับแปดเดือนนะครับ ตัวแรกครับเป็นงัวทองครับทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับได้หาเดือนกว่าๆแล้วอ้วนๆหนังหนาๆนะครับตัวแรกครับพ่อจ่อยเปิดไว้ สี่หมื่นหกพัน ครับต่อรองได้นะครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ เคยไปดูกันหนึ่งโตนะครับโตที่สองในทองนะครับ ตอนนี้พันทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ วันที่ผสมครับวันที่สิบสามมีนาหกหกครับกำหนดขวดยี่สิบแปดธันวาคมหกหกครับมีใบมีหลอดครับ ตรวจทองเรียบร้อยโดยอัลตราซาวด์ครับ สี่หมื่นหกพัน นะครับต่อรองได้ ส่งฟรีร้อยโลนะครับค่าทุกขทอนประกันให้สิบห้ามือครับ สีแดงงามหนังหนาอ่างลึกดีครับพี่น้องหนอกใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยนะครับตะหนอกเพลินควันจับจุหมองนางทับนะครับ สี่หมื่นหกพัน นะครับขอบหูดำนะครับจมูกสีดำบ่สีปแวงครับปลายเขาแต่งให้แล้วครับ มืดละพี่น้องฝนเสียมาละ แล้วเหลือบกัดเพิ่นสองสามโตเลย กีบเล็บข้อเท่าปกติครับเล็บงามนุ่มกับสีเต่านะครับ อ่ะประกันทองครับประกันตำนี้ครับพี่น้อง สี่หมื่นหกพัน นะครับทองกับเจ้า อ่ากัมโบนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับอ่ะมืดเด้อพี่น้องบัดเนี่ย ก่อนไงพระโลขีเมฆอ่ะ นี่ครับเพศดำ พ่วงหางดำครับนมสีเต้า นะครับนมกระงามครับอ้วนดี เป็นตัวแรกครับ สี่หมื่นหกพัน ครับต่อรองได้ สนใจโทรมาเลยครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ นี่ครับโอ้ยถ่าย นะครับส่งฟรีกับร้อยกิโลนะครับร้อยโลเด้อพี่น้องถ้าพี่น้องอยู่ไกลพี่น้องขี่รถมาเบิ่งเอานะครับงัวตัวนี้ค่อนข้างจะเนื้อหนังดีแห้งและก็อ้วนนะครับนี่ ลูกที่สองในท้องครับ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ นี่ใส่กระเชืองดี หนอกใหญ่แห้งพี่น้องเลย เพิ่นยานกล้อง เพิ่นยานกล้องผม นี่ครับเบิ่งหน้าตาเพิ่น ขาทุกขาทองประกันให้ครับทองประกันให้ครับมีคลิปตัวทองอันตราซาวนะครับ อ่าลูกที่สองในท้องสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับหนังหนาอ่างลึกดี สนใจกระโทรมาหาพ่อจ่อยได้นะครับตัวที่สองกับอู้กินยาพุ่นต้นท้องแปดเดือนแล้ว อ่านะครับนี่มีใบมีหลอดครับประกันทอง นี่ครับ สี่หมื่นหกพัน ต่อรองได้ปะจูงลงล่างครับพ่อจ่อย ครับต่อรองได้ครับพี่น้องเอาเบิ่งทางยางเพิ่น นะครับ งัวทองตัวที่สองนะครับทองแปดเดือนที่เขาเก้าเดือนนะครับใกล้คลอดแล้วนะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดไว้ สามหมื่นแปดพัน ต่อรองได้ครับ สามหมื่นแปดพัน ครับเป็นงัวสีออกขาวเปลือกครับพี่น้องท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับเคยไปลูกหนึ่งโตตัวที่สองในท้องครับตอนนี้มันท้องในแปดเดือนที่เขาเก้าเดือนนะครับพี่น้องนมบวมแล้วนะครับใกล้คลอดแล้วเด้อ สามหมื่นแปดพัน นะครับ หนังหนาดีครับพี่น้องครับงัวออกเขาหวาพี่น้องเขางามนะครับนี่ นะครับลูกที่สองในท้องครับใบหูบสีปแวงครับจมูกสีดำบสีปแวง ปากกันทองนะครับปากกันทอง แปดเดือนที่เขาเก้าเดือนนะครับ อ่าเล็บเล็บกว่าเท่าปกตินะครับท้องใหญ่กระตรวจเด้อพี่น้องตรวจท้องแล้วนะครับ อ่าลำตัวยาวดีขวัญจับอยู่หมองนั่งทับนะครับหนังหนาดี อ่าเพศแดงผ้าดำครับเพศกับบวมแล้ว เพราะว่าเป็นงัวไก่คอดนะครับ ตาดหลังกว้างดี นุ่มพี่น้องบวม บวมแล้วนะครับ พ่วงหางดำ อ่ะ เป็นสามหมื่นแปดพันนะครับ ราคาห้อง เป็นงัวทองครับไก่คอด ตัวที่สองครับค่าทกค่าถอนกับประกันให้สิบห้ามือครับทุกตัวเลย ส่งฟรีกับร้อยกิโลทุกตัวนะครับ ผลตัวแรกผลเล่มยาอยู่บ่สนใจผู้ใดนะ กินยาเก่งทั้งสองตัว บรรยากาศแดดนี่คือแดดฝนนะครับพี่น้อง ฝนจะตกละ โอ้บักเห็บบ่
เงียบหลาย
บักเห็บพี่น้อง <laughs> หูพี่น้องหูเอาสามหมื่นแปดนะครับห้อง
หัวสายดง
อ่ะลำตัวยาวดีครับหนังหนาดีทองใกล้คลอดนะครับนี่ละถือใจตรงใกล้คลอดนี่ละ นี่ครับเชื่องดีง่วงก็ได้นะครับอ่าขวัญจับดีนะครับ เล็บงามนะครับข้อเท้างามนุ่มสีเต่าครับเป็นลูกที่สองในท้องครับนุ่มงามๆเลย อ่ะสนใจตัวไหนโทรหาพ่อจ่อยเลยครับมือนี้ปากกันทองทั้งสองตัวนะครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคม ตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ สี่หมื่นหกพัน กับ สามหมื่นแปดพัน นะครับประกันทองทั้งสองตัวครับ ห้าเดือนกว่ากับ ที่เขาเก้าเดือนนะครับ นี่ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับ เฟซบุ๊ก เดฟจ้าขึ้นให้ครับ อ่าเบิ่งมาคักจะไหนพี่น้องขี่รถมาเบิ่งเอานะครับอยู่บ้านสหกรณ์เด้อทางเขาอยู่ข้างๆปั๊มน้ำมันปตทนะครับอ่ะลำยาวๆทองไก่คอด สามหมื่นแปดพัน ต่อรองได้ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพ่อจ่อยครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับไปจูงมาเลยพ่อจ่อย นั่งโซ่เลยครับ ทองไก่คอดแล้ว